สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุคนค่ะ เมื่อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าจ้า เมื่อนี้มีตัวเลขแนวทางค่ะ ตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ เมื่อนี้เนาะ เป็นตัวเลขงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 เนาะค่ะ ตัวเลขจากไส เป็นตัวเลขจากเซียน เซียนหนึ่ง ฝั่งธน กะสาวจอยก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆอาจารย์เนาะค่ะ ที่เพิ่นให้ตัวเลขมาเป็นแนวทางให้เอามาลงกับทางช่องให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุคนได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ตัวเลขของเซียนหนึ่งฝั่งธนนี่เพิ่นบอกว่า บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะ เป็นงวดแรกที่สาวจอยเอามาลงกับทางช่องให้เบิ่งเนาะ เป็นเพียงแนวทางเด้อจ้า เป็นเพียงแนวทางเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุคน มันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องเอามาลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ เซียนเพิ่นบอกว่า บนก็คือบน ล่างก็คือล่างเลยค่ะ บ่ออกบนออกล่างเนาะค่ะ ก็จะมีวิ่งบน วิ่งบน เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนให้เบิ่งค่ะ วิ่งบนตัวใด ตัวนี้อาจารย์เพิ่นก็เน้นบนเน้นล่างเลยเด้อค่ะ ถ้าตรงกับตัวเลขที่พ่อพ่อแม่แม่มักอยู่แล้วก็จัดเลยเด้อค่ะ ฟ้าวไปจับลอตเตอรี่เด้อ มันจะหมดก่อน ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ทางช่องเอามา อย่าลืมว่าทางช่องเอามาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเพื่อลุ้นโชคเนาะค่ะเนาะ เพื่อเอาไว้ลุ้นโชคเนาะ เป็นแนวทาง เป็นตัวเลขดีๆ จากเซียนหนึ่งฝั่งธนเนาะค่ะ เพิ่นกะเมตตากับทางช่องเนาะค่ะ ให้ขอเพิ่นเอามาลงเพิ่นกะให้ลงเนาะ เป็น มีเลขบนล่างแยกเลยเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสาวจอยบอกว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะ เพราะว่าเซียนเพิ่นบอกว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ไม่มีบนออกล่าง ไม่มีล่างออกบนเด้อค่ะเด้อ งวดนี้งวดแรกที่สาวจอยเอามาลงให้ก็ลองเบิ่งก่อนเนาะ พ่อๆ แม่ๆ บ่มั่นใจก็เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยเอาไปซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งก่อน อาจเบิ่งว่ามันเข้าบ่ เฝ้าดูก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นงวดแรกที่ทางช่องเอามาลงค่ะ แต่ว่าที่สาวจอยไปเบิ่งสถิติเพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะ เข้าอยู่ แต่ว่างวดแรกของทางช่องเนาะค่ะเนาะ ที่เอามาให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งกันว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ทางช่องเฮาเอามาลงให้แล้วมันจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวเลขก็จะมีบนนะคะ บน บนอย่างเดียวเด้อค่ะ เซียนเพิ่นบอกว่าบนเป็นบนเนาะ บน 1 กับ 2 เนาะค่ะเนาะ จับคู่ สามตัว จับคู่สามตัว ก็จะมี 619 629 197 นะคะ 297 106 206 ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นวิ่งล่าง วิ่งล่างมี 0 กับ 1 จับคู่สองตัว จับคู่สองตัวเป็น 03 07 จ้ะ 08 จ้า 11 จ้า 10 จ้า 18 จ้า นี่ตัวเลข ตัวเลขแนวทาง จากเซียนหนึ่งฝั่งธนเนาะค่ะเนาะ ก็จะมี วิ่งบน วิ่งบน เซียนเพิ่นเน้น 1 เด้อค่ะ จับคู่สามตัว เน้น 197 197 วิ่งล่าง เน้น 0 เด้อจ้า เน้น 0 เด้อ จับคู่สองตัว จับคู่สองตัวล่างนะ จับคู่สองตัวล่างคือเน้น 03 ค่ะ อันนี้เซียนเพิ่นบอกว่าบนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคน ถืกใจบ่น้อ ถ้าพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ถืกใจแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อจ้า เซียนเพิ่นเน้นมาเด้อ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เลือกเอาเลยค่ะ ถ้าถืกใจก็ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อจ้า ตัวเลขสวยอยู่เด้ สาวจอยก็มักอยู่เด้ค่ะ ล่างไหนล่างมันมี 0 เนาะ มักอยู่ค่ะ 03 03 ก็คืออยู่เด้ค่ะ 03 เนาะ 97 97 ก็บ่แน่เด้อค่ะ งวดนี้อาจจะมาก็ได้ค่ะ 97 197 จั่งซี้ น่าจะมาอยู่เด้อค่ะ สาวจอยว่า พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี แคปไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะ ทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนค่ะ ทางช่องก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณเซียนหนึ่งฝั่งธนนะคะ ที่ให้ตัวเลขมาลงให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวจอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้แนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า